น้ำเดือด
คอยดูเด้อนี่น้ำเดือดซะก่อนได้นี่นะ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  การให้ข้าวปุ้นนี่ก็บ่ได้แม่นของง่ายปานใดได้
บีบข้าวปุ้นนะเขาบอกให้หายใจได้
เคล็ดลับการบีบข้าวปุ้นคืออย่าหายใจให้กั้นใจเพิ่นเว้านะถ้าถ้าบ่ถ้าหายใจเส้นข้าวปุ้นขาด
ห้ามหายใจเลย เส้นมันจะขาด
เออ
ต้องลองต้องลอง
บาดนี้พี่น้องเอ้ย ฮันน่ะ ฟ้าขึ้นมาปันโหพญานาคฮันนี่บุญอยู่ใต้น้ำ โอ้ย คุณแดงเคยเห็นบ่นี่ ละเอียดมากอือหื
เดี๋ยวอาจารย์ล้างเส้น
อ เออเด้อ
อาจารย์ล้างเส้น
นี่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  นี่แล้วก็มาต้องจุ่มใส่น้ำที่สะอาดที่หนึ่ง
ต้องต้องต้องล้างน้ำเยอะๆมันจะได้ไม่เปรี้ยว
บ่มีกลิ่นบ่
ค่ะมันสิบบ้ส้มอาจารย์
โอ เพราะว่าเฮาเฮาเฮาลูกฤดูน้ำมันน้ำในหม้อมันสีส้มเนาะ
ถ้าน้ำนี่ก็ต้องเป็นดูๆค่ะสองสามเทื่อเป็นเพราะว่า
อื มไม่มีกลิ่นโอ้ยสมพอเนาะ
มันจะเปรี้ยว
ใส่ใจทุกขั้นตอนมีคุณภาพตลอดเวลาให้สังเกตมันจะไม่แซ่บได้ไงดูหุ่นของคนผลิตสิ
จ้ะ
<laughs>
เทศบาล
นี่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 เส้นจะอวยสวยเลยนี่นี่
เทศบาลจะมาซื้อบอก
เออ อืม มันบ่ได้แม่นง่ายไปได้แล้วก็ม้วนนี่เป็นจับเป็นจับนี่ อ่าว้าวถึงตอนนี้ทำไมผมน้ำลายหยดอยู่ในปาก
เอาอาจารย์มานะลูก
<laughs> เออตัว นี่ท่านผู้ชม บีบเสร็จแล้วมันก็สดสดใส่จานเส้นขาวอุ่ยสวยปานแก้มสาวพรหมจารีเสร็จแล้วก็มีผักแล้วแต่บุญตกรรมแล้วก็น้ำ น้ำนี่ก็จะมีสองแบบแบบตีนอันนี้แบบตีนนะใส่ตีนด้วยตีนดีดปากเลยนะใครมันกินไม่แซ่บไม่มีแล้วก็ให้สังเกตหม้อเมดเลยพี่น้องไอ้ผมเนี่ยคนสุดท้ายเดี๋ยวนี้นะมาเคาะขอดได้เดี๋ยวนี้ นี่พี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้นขาวอวยสวยขาวดังหยวกงามดังแก้มดารุณี ตามด้วยนี่ผมชอบชนิดนี้ โอ้โห เลียดเป็นเลียด ป๊าดโหดโหดแล้ว น้ำลายโยดเป็นทางมาสองกิโลถ้าไม่ได้กินวันนี้ลงแดงตายแน่ๆเงอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออย่าหาว่าผมคุยเลยนะผมไม่เคยกินข้าวปุ้นอร่อยที่สุดเท่ากับอำเภอนาแกบ้านเกิดเลยไม่ใช่ชาตินิยมนะมันแซ่บจริงๆพี่สาวผมจิ๋วแจ๋วเจาะโลกเนี่ยเขาจะยอมรับใครง่ายๆเขาเอกขหกรรม นี่นี่นี่ข้าวปุ้นนี่ตักอย่างนี้นี่นี่ ให้มันเป็นเส้นย้อยยำยางย้อยย่ำย่างแล้วก็อ้าปาก อืม อืม องลง <laughs> มันฟินมาก คอยดู คอยดู อีกคำหนึ่ง แบบพิถีพิถันครับ การกินอาหารให้อร่อยต้องใจเย็นๆ นี่ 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 อันนี้น้ำยาป่า คอยดู น้ำลายแตกกับผมแล้วสิท่านผู้ชม อืม เอาผักมา อันนี้คือผักขนองม้า Do you know ขนองม้า อืมอืม เอาน้ำมาใส่ น้ำเนี่ยไม่อั้น เขาให้คนละถ้วย แต่น้ำยาหรือน้ำกะทิ อีกอันหนึ่ง อืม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  ตาสวดซะก่อน รู้จักไหมตารู้ อืม มานาแก ไม่มากินข้าวปุ้น ร้านแอปปี้ ข้างธกสตลาดนาแก คุณจะเสียโอกาส เท่ากับคุณมาไม่ถึงอำเภอนาแก ข้าวปุ้นอร่อยที่สุดในสามโลกโศกจักรวาลพิภพ ต้องข้าวปุ้นนาแก ถ้าใครว่าไม่อร่อย อนุญาตให้เอาหน้าแข้งไปเตะเหลี่ยมเสาฟรีเจ็ดครั้งเลย เขาบอก ท้าวไซย คำเลาะรับประกัน